หนึ่งสอง ชัดไหม
เออ มันตีอะไร
แม่แม่แม่ ของมันเด้อ แมวไหนวะ
รูปไปเลยลูกรูปเลยลูก
ครูบอกคุณหนูกลัว
เห็นไหมพี่โอเค เออมันไม่ชนมันไม่ชน โอเคหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดาราดารา เอาเลยรูปเลยระหว่างนี้รูปเลยรูปเลย ไม่เป็นไร
โอ้ย เราไม่เจอแล้วเหรอ บ๊ายบาย ต้องหัวมันป่ะ
อย่าอย่าเฮ็ดจังซัน
กูก็ยาก มึงก็ยังเห็นให้กูยาก
น่ารัก จับ จับไว้
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เอาเอายาให้มันมาดิเออเอา
ไปใจเย็น
บ่รูปอ่ะรูปอีกเนี่ย
ปล่อยเสื้อเสื้อแขนยาวได้อ่ะลูกเออ
มุดมาทางพี่มุดมุดเขากล่องไปมุดมาทางนี่ เก็บมากันนะบัดนี้
กินเขาลงปะ
เรียน
น้าน้ามานี่มันแดงๆอยู่ข้างหน้านี่
กินลง เทแล้ว เอาไหม ยืนปุ๊บเป็นบ่ห้าสิบบาทมันหยังเกาะจังสิบ่
คือคือเอาไปหลายแค่ห้าสิบห้าสิบบาทนะ
เดี๋ยวสิบ่ ฮะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบ่มันก็สิมาเกี่ยวอันนี้นั่นมันมาถึกไม้อยู่บัดนี้นะ ฮะ
คือสิเอาไปหลายละอีส้ม
คือสิเอาไปหลายแท้ จะไปซื้อหยัง
จักคือกัน
อย่าเติมบทขอร้อง บัก บักเขียนบทใหญ่ เดี๋ยวบอกขาเจ้าของ
คนจะเอาวันนี้ไปให้งัวเหรอ
ขอเงินไปโรงเรียนเพิ่มได้บ่ เฮ้ย
ผมต้องเอาน้ำติ
จะเว้าตัวฉันสิไปเว้าน้ำไผ่สนะ มาคู่กับกับเว้าแม่ถ้าให้เว้าอยู่นี่แม่
หญ้าเพิ่นเบิดแปลงแล้วเดี๋ยวนี้หั่น
วันนี้ก็เลยเอา
ตั้งใจค่ะ
คืน ก็เข้าใจค่ะ
มาเริ่ม
น้ากูพูดไม่เห็นเราคือบ่
หมกเกี้ยวเขาเบิ่งเธอ
เธอขาไปหาครูโบ
บอกว่าให้คาดให้คาดจำบ่ได้ ถึงสิแพ้ แม่ แม่ก็ภูมิใจ คัดเถอะ เหี้ย เอา
ได้
ยิ้มมันขำมาไม่ได้
ชนะอีหยังกะยามันบ่สู้ชนะใจเจ้าของ ภูมิใจแล้วก็พอใจในสิ่งที่เฮามี จำคำสอนของแม่
โอ้ย
ในสิ่งที่
ก็บอกว่าเก่ง
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับอุ้มอิ่มด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ
โคตรโกงขี่โกงว่ะแฮปปี้ หล่อนี่ก็ดี จนเที่ยง ก็เห็นตีนกากันเนี่ย เตรียมดูมุมกล้องนะเผื่อไปตอบคำถามที่กรุงเทพ
คิดถึงอยู่แล้วค่ะ
อยากนอกไปกรุงเทพสิงามบ่ได้
เยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวมุมนี่ละได้ทั้งสระน้ำได้ทั้งอัน เขาได้ทั้งแม่ได้ทั้งรถไถ ตอนนี้ฉันปวดขาแทนเธอแห้งอ่ะ เธอเธอบิดแบบ เอล เอส มาเลยอ่ะ ไอตีแค่เบิร์ดมันสิลงแล้วก็บอกว่า แม่ตั้งลงมา เต็มที่แล้ว ดูเบื้องหน้าแต่ละคน เจ๊ฐานภาพรวมไหมนะ ล้มได้ยี่ตลกหลาย เห็นไหมหนาด้วย
แม่ตีลงแข่งนำครูบีอยู่แล้ว
ที่เบิ้งไผ่